ครับ สัญลักษณ์ที่เราจะมาทำความรู้จักกันสัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์ดอกจัน นะครับ ดอกจันเนี่ยเกิดขึ้นบนฝ่ามือมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ มีสองเนินที่ดอกจันเกิดขึ้นแล้วดีนั่นก็คือเนินพฤหัสแล้วก็เนินอาทิตย์ นะครับ จะให้คุณแตกต่างกันยังไงเราตามมาดูกันนะครับสำหรับสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับ ก็จะให้คุณทางด้าน ชื่อเสียงสังคมนะครับ แล้วก็หลังแต่งงานเนี่ยชีวิตการแต่งงานจะประสบความสุข นะฮะแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของดอกจันนะครับที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัส นะครับ ครับสำหรับสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์นะครับ ดอกจันที่เกิดบนเนินอาทิตย์เนี่ยจะให้คุณทางด้าน คุณจะมีทรัพย์สมบัติเงินทองนะครับ คุณจะมีเกียรติยศ คุณจะมีชื่อเสียงนะฮะคุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้มานั่นคือคุณต้องแลกนะครับ แลกกับอะไรครับ แลกกับการที่ ลูกและภรรยาอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ลูกอาจจะเกเรอะไรเงี้ย ภรรยาอาจจะ นอกใจนะครับ หรือ ไม่ซื่อสัตย์นะครับ เป็นสิ่งที่คุณต้องแลกนะครับ ต้องแลกมากับเกียรติยศชื่อเสียงและความร่ำรวยนะครับ ครับสำหรับดอกจันที่เกิดขึ้นที่เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับ เนินแรกก็คือเนินเสาร์ นะครับ เนินเสาร์เนี่ยเป็นเนินอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีดอกจันเกิดขึ้นบนเนินเสาร์ต้องระวังนะครับ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจาก สัตว์คนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเกิดจากภัยธรรมชาติก็แล้วแต่ อาจทำให้คุณถึงเสียชีวิตได้นะครับ ถัดมาเป็นเนินพุธนะครับ เนินพุธเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมีคนคิดไม่ซื่อนะครับ มีคนจ้องจะขโมยทรัพย์สินนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดบนเนินพุธ ถ้าเกิดบนเนินอังคารสูงนะครับ จะมีคนคิดไม่ดีคิดร้าย มีคนคิดปองร้ายนะครับ หรืออาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ถ้าเกิดบนเนินศุกร์นะครับ เพศตรงข้ามเนี่ยก็จะนำความทุกข์ร้อนมาให้นะครับ หรือว่าหลังแต่งงานเนี่ยชีวิตครอบครัวก็จะไม่มีความสุข อันนี้ก็คือจะเกิด ขึ้นบนเนินศุกร์นะฮะ แต่จะไม่มีความสุขนะครับ ถ้าเกิดบนเนินจันทร์นะครับ คุณจะตกอยู่ในสภาวะฐานะที่คับขันนะครับ หรือการเดินทางเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ